พี่น้องไป เลาะกินพี่น้อง กับสวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องป่องไปเบิดสุผู้สุคนพี่น้องดีต้อนรับกับจุดซ่องซ่องพ่อมีให้อยู่หากินพี่น้อง อืมเห็นมื้อนั้นเห็นแต่กลางคืนพี่น้อง เอ่อ ตูบไม่ห้างแม่ไม้นั่นเห็นแต่กลางคืนมื้อนั้นมาน่ะพากันมากินนั่นเห็นกลางเว้นล่ะพี่น้อง อืมใช้ซองมือก่อนจักหน่อย โอ้ยวิวดีกะดอเนาะพี่น้องเนาะอืม สมมุติแม่เสี่ยวมาลาผ้ามักน้อยๆมานั่งก็คือสิแบบนี้นั่นอยู่ <laughs> อืมนี่จ้ากลางเว้น คลอง ที่เพิ่นเฮ็ดคลองสิเลี้ยงปลาหั่นกะ งามๆเพิ่นขุด ขุดอ้อม ตูบเลยพี่น้อง อืม จ้ะ ไปพี่น้อง เฮาสิรอกินเบิดมื้อละมื้อนี้มื้อแลงก็ประจำ ประจำอยู่ เพื่อนสาวร้อยบ่าวอ้อยพุ่นล่ะพี่น้องมื้อแลง กลางเว้นเฮาก็เลาะกินตามเถียงไร่เถียงนาล่ะพี่น้องเนาะอืมเขาบ่เชิญเฮาก็เลาะเฮารู้จักเขาอยู่ <laughs> นะพี่น้อง เถียงบ่าวแป๊บ อีดแขกเพิ่นคือเป็นตาส่งหลายคักแท้ แขกเพิ่นคือส่งหลายคักแท้ สิกล้าไปอยู่ เฮ้ย แขกเราคือหลายแต่สิกล้าไปอยู่ สิกล้าไปอยู่แขกเราหลายแท้
น้ำจนฮอดเนาะ สบายดีพี่น้อง
จ้า
เขาถิ่มกันยังน้ำมาจนหอดบ่
เออเขาทิมแล้วยังนำมาอยู่เนาะเจ้ากันนะ
เฮ็ดจั่งใดจ้ะ
โอ้ยอาสาเขาถิ่มไว้อยู่บ้านเขาสิมาหา
แต่ง
โอ้
แต่งต้นแต่งโต้ท่าแหละสินอนมันก็บ่เป็น
เข้าห้องก็ได้
โอ้ย
จั่งใดจั่งว่าถิ่มยังว่ายังว่าอั่นหมู่บ่ทันละขึ้นรถก็มาแหละ
ลืมเล็กเล็กเล็กน้อยก็บอกว่าลืมคน
<laughs>
เอาก็นึกว่าขึ้นรถมาแล้วเฮ้ยเนาะ คอยนั้นก็บ่ได้เป็นอันงวกลังงวกหน้าใด
สิว่าผัวขึ้นแล้วก็สิเลี้ยวก็บ่เลี้ยวเนาะ
ขนาดนางว่านางยืนควักอยู่ในกกบักกะทินน่ะก็บ่ได้เห็นข้าแต่เว้าน้ำยายคำ
อืม ข้อยยืนควักอยู่ในข้างทางน่ะก็บ่เห็นข้อยก็ยังว่า
โทรศัพท์ผมมีบ่โทรนำ
เราอยากทิมเจ้าเราบ่อยากให้เจ้ามานำพี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่อง
โธ่ ก็มันบ่ได้ยินเสียงนั่นจุดข่อยมาฮอดพี่ข่อยก็จังเบิ่งโทรศัพท์
เว้าเว้าเป็นตาบ่อยากขี่รถลงบ้านมื้ออื่นแท้
มันมีแผนเอซีกับเจสีมีแผนสูงนะคะ
โอ้ยเบิ่งในแผนของเราน่ะพี่น้องจะถิ่มผัวอยู่บ้าน
อยากแผนอีหยังบ่ได้มี อีแล
<laughs>
บ่กล้าไป
อยู่หันแล้วตัวเห็นมัน
ไม่ใช่
คนหลายคักไผสิกล้าไปเบิ่งในแขกเพิ่นน่ะเฮ้ย มีแต่รถคันใหญ่ๆแขกเพิ่นนั่น
เอออันนี้เถียงหลังใหม่เพิ่นเถียงย้าย
แขกเพิ่นนั่น เถียงโมเดิร์นพู้น
เออเดินไป
อืม
เตียงโมเดล
อืม
<laughs>
เออเตรียมโมเดลไป
ไว้โมเดิร์นโมเดลโมเดล
ไสเจ้แหล่น่ะ ไสเจ้แหล่กับผัวนั่น เออ บัดพอเราสิมาตูดนำคือว่าหลบหลบหลีกแท้เฮ้ย เห็นอยู่บ่พี่น้องแดดแห้งกระดอ
แล้วก็คลิปซ่อนรถตดโปดตดโปดมา
เป็นแห้งบ่
<laughs> ไปซิม ไปซิมน้ำกับปุ่นแล้วเฮ้ย
ต้องต้องนะคะ
<laughs> จ้า
เอาอยู่ไพ่จังเลยเป็นลมครับไปจะขึ้นกันธนาคารนี้ก็ได้นี่เดี๋ยวหาลงมา
<laughs> อืม <laughs>
เอินเอินพี่น้อง
เลวไม่เลวดีไม่ดี ซิมซิมซิมแล้วจังเขาไปหาสลอย แล้วก็มื้ออะโอ้ยไปหาสลอยแล้วก็ไปหาอีจอนแล้วก็มื้อเนาะ
ความอยากตรวจมาให้เนี่ย เออเว้ยเอาอีก
<laughs>
อย่าเล่นมอนได้ละ
จักหน่อยก็สิไปหาสลอยต่อพี่น้อง
อย่าเล่นมอน
นอจ้า
นั่นแหละแม่มีอยู่ทั้งหยังอยู่จ้ะ ทำจะแหละด้วย
มันคือเป็นสีหยังคะ
เฮ้ยยังอิ่มอยู่
<laughs>
ฉัน
เฮ้ย
เอ้า
เจ้าคือลืมข่อยมื้อเช้านี่นั่นฮะเจ้าเป็นหยังเจ้าคือลืมข่อย
ป้าเจ้าคือเฮ็ดกับเมียแบบนี้
ฮะ
มา มึงเมาบ่
<laughs> เราสิฆ่าเมียเลยนี่หา
เจ้าคือลืมข่อย
เอาผ้ามาดูชุบเอาผ้ามาดูนะเอามาดู
ฮะ มื้อเช้านี่ยืนควักอยู่ไวๆคือเริ่มระบายก่อน
สบาย
<laughs> ควักอยู่ว่าสันมาเอามาเอาแห่งไปครับรถเฉยเห็นบ่ล่ะเพิ่นว่านั่น
ใคร ใครว่า
<laughs>
ใครว่าเจ้าขึ้นเลยได้คือว่านักคึกโลด
เพิ่นว่า วันก่อนเห็นผัวไป ที่หา เจ๊เจี๊ยบหาป้าบัว วันก่อนโอ้ยวันนั้นหัน มันบ่มีสัญญาณไปหาโหลดคลิปรอฮอบบ้าน
ทำมาแล้วหายตัวเมื่อวานเนี่ยเกิดเมื่อวานเนี่ยซับเมื่อวานก็หาย
เมื่อวานนี้
สบายดีเด้อทุกคน
ข่อยก็เลยไปโหลดคลิปอยู่พุ่นกลัวมันสิได้สัญญาณนั่นเออ
ไม่ได้แบบบ้านเทินสัญญาณดี
สัญญาณมันบ่เสถียร มันโหลดคลิปยาก
แต่ละแต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะชีวิตของสองผัวเมียหลังจากที่ไปนำกันทุกมื้อทุกมื้อเออมื้อนี้เราก็คิดว่าผัวเราขึ้นรถจ้ะ
ข่อยก็เลยได้
ฉันสิถึกเลขค่ะ
เหตุจากลืมผัว เออ ลืมผัวไว้อยู่เรือนเกิดมาข้อยก็หั้นก็เคยเห็น
นั่นแหละ พี่ได้ผู้ใดก็เคยเป็นบ่พี่น้องว่า แบบว่า เอาก็มั่นใจแล้วว่าขึ้นเลยฮะนะ ขึ้นไปแล้วผัดพอดีผัดแม่ยายย้ายคำผัดมา ผัดได้เว้าน้ำเล้าแล้วก็ไปเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังซะ
เว้าอูน้ำข้นขับรถข้างหลังนั่นงวกมาเว้านำเขาบัดผัวยืน
ก็คือความรู้สึกก็คือนั่งซ้อนท้ายครับอยู่
บัดผัวยืนกวักผัดเสยอยู่
มันมีแนวปะ
กวักมันบ่เห็นเนาะ และอีกอย่างหนึ่งหั้นนะ
นี้หนทางหันอยู่นี้เฮาก็ยืนอยู่นี้ ยืนกวักอยู่ก็ซ้ำนี่ซ้ำเตียง
กวักกะเอิ้นกว่า
ก็เอิ้นบ่เห็นว่าป้าตูนบอกอ่ะเป็นนักแหละเอาสิเป็นนักแหละ จีนางยิ่งหัว
คาดเจ้าสิบ่ได้มาคาดเราสิลืม
ตลก
และตั้งแต่ระหว่างทางอันบ้านคึมมา
ก็เว้าผู้เดียวมาตลอดแล้ว
บ้านสวรรค์ค่ะ แล้วเราก็บ่คิดสิเหลียวหลังเด้พี่น้องคิดเบิ่งว่าเราก็เว้ามาสุดทางแต่ว่าเราก็บ่ได้เหลียวหลังหากก็คิดว่าผัวบ่เว้านำ
เรา ว่าบ่ได้นางก็บ่ตอบ
บัด
คิดว่าผัวร้าย
ผัวก็ย่างนำก้นสิมาปิดประตูหน้าบ้าน
เออ
ก็ยังบ่เห็นหั้นนะงึดบ่ไผบ่งึดคือข้อย อืม
มันหนักอยู่
นะครับคุณ
นักขับปุ้น เรื่องของเรื่องนะไปเอาขับปุ้นมาไว้แล้วยันวันนะถ้าขับปุ้นว่าคันว่าฟ้าวก็บ่ได้ฟ้าวดอก
เห็นบ่ เพิ่นว่า
จะเฮาหาบ่ท่าดอกเพราะว่ามันก็บ่มีไผเนาะแขกก็มีแต่ซุมเจ้าคิดว่าเออซุมเพิ่นมายามใดก็กินยามนั้น
อืมทำ ทำไมสองผัวเมียนี้ทำนิสัยเหมือนเด็กอะไรนี่เพิ่นว่า วันนี้ก็เมียลืมผัวเป็นอะไรเอ้า
เอ้า
เป็นอะไร
มันเหตุบ่ได้ตั้งใจเนาะ
ก็เป็นผัวกับเมียนี่แหละค่ะ
ไผสิคิดว่าตัวเองก็สิเป็นขนาดนี้แบบว่า เว้าอยู่ผู้เดียวมาสุดทางน่ะนะ
อืม
เออ
เพิ่นว่า แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ที่เราเห็นเขามาบ่อยทำไมลีโอชอบลงบ้านบ่อยลงแล้วไปทำอะไรทำไมอ่ะให้เราตอบจั่งใดซะ
แม่นเจ้าว่าว่าคันแม่นเข้าห้องได้นี่อื้อเมื่อบ้านแล้วเขาจะให้นั่น อืมได้
อันนั้นข้อยเว้าประชด
อืมอันนี้บ่ได้เข้าใจคำคำคำถาม
อืม
บ่เพิ่นรู้เราสิลงบ้านอยู่แล้วเราเว้าตั้งแต่มื้อเราสิลงบ้านพู้น
นั่นสิลงบุญค่ะ
อืม
เอาบุญบ้านก็บ่ส่วนเอาบัดนี้
อืม
นั่นบุญ
บุญบ้านบ่แม่นบุญใหญ่
อันนี้ อี
บุญ บุญข้าวจี่มันบ่ได้มีหยังหั้นนะเออ
บ่มีหยังก็อย่าเลยอยากไปดอก
อยากไปก็ไป
จะไปเด้อพี่น้อง
บุญใหญ่จังลง
รอบุญใหญ่จั่งลงเออสิสิอยากอยากให้หมู่อยากให้พวกลงไปเล่นอยู่บ้านอยู่ได้บ่อีหลี
เฮิงปานใด
ไม่จ้ารถไม่มีหนังสือกลัว
เดือนสี่
กูกูกูกว่า
สิชวนแม่เสี่ยวมาลาหลายเทื่อแล้วเออ
แสดงว่าคัน คันเบิดอันนี้ก็สิไปได้แต่เราและสรถมีหนังสือ
อืมเจ้าก็ไปกับแม่เสี่ยวมาลาติไปกลับก็ได้ถ้าบ่อยาก
รถฉันได้กับสองคัน
อืมรถเราก็สองคัน
เดือนสี่เหรอ
ให้
เจ้าคิดเบิ่งว่าบ้านคึมสว่างนี่ข้อยยังไปบ่ได้
<laughs>
ไปปนะเขาแห้งก็ไปไม่ได้แล้วเนาะ
หมู่พวกลงนำก็เป็นตาสิม่วนอยู่หั้นนะ
ข้อยก็อยากไปอยู่
อืม
รถบ่มีหนังสือรถเรา
คันมีรถใหญ่ไปกันอย่างว่าเนาะเดี๋ยวนี้ก็เลาะกินให้น้องเขาเฮือนเจแหลกกันมาหรอกเอาสิเมื่อเฮือนร้อยบาทเนี่ยตูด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 
มาเด้อจ้างานบุญบ้านเด้อพี่น้อง
ตูดเมื่อกระค่ำแล้วเมื่อเกลือหมู
ยังบ่ทันล่ะไปกินหัว
ก็รอรุ่นเล็ก
อันเด้เขากินแล้วล่ะบ่สิไปกินหัวหมูนำเจ๊แลก็บอกว่ามื้อแลงมาเด้อเพิ่นว่ากับผัวเพิ่นมาให้ได้เด้อ
หัวงัว
แขกเจแหล่หลายเต็ม
มื้อแลง แขก
อืม
เพียง
เพิ่นหลายตอนนี้น่ะเต็มเถียงอยู่
หลายมื้ออื่นแฮ่งสอดแจ้งแฮ่งหลาย
อืม
เพราะว่าหมู่เราหลาย
หมดแล้วหัวงัวแล้ว
ยังบ่ไปกินบ่
เจ้ามีแผนหยัง
แผนอะไร เอาก็ตัวเองเอาไม่ขึ้นเอง
เรามานั่งบ่อนใหญ่กะ
นั่ง
ตั้งก็บ่ฮู้โอ๊ยงานหน้าก่อนเด้อสิเตรียมพร้อม
ฉันก็ขี่รถกลับไปกลับมากลับมากลับไต่อยู่ในหม่องเพื่อนบักนิวน่ะ
อืม
มื้อนี้บ่เตรียมพร้อม
ห้วยรถน่ะก็บ่ได้เห็นว่าผัวมันบ่ได้ซ่อนนำน่ะ
อืม กันนะคึกๆอยู่เฮ้ยรถน่ะก็อยากล้มอยากล้มก็บริแดมเบิ่งคึกหลัง
เนาะ
อิหยังบังตาไว้อีก
อืมผีเฮ็ดก่อนนะ
ข้าวปุ้นเฮ้ยข้าวปุ้นบางตา
ฉันบ่อยากหัวหยังฉันอยากหัวบัดมาลงมาฮอดรถแล้วเลี้ยวหาแล้วบ่เห็นน่ะนะ
วอพิตาสันบ่อยากขับรถลงบ้านมื้ออื่น
อืม
ลงผู้เดียวบ่
ลงคนเดียวเอ้ยฉันสิลงกับลูกฉัน
กับหมานะ
โอ้มันช่อยขับรถบ่ลูกนั่น
โบละ
ได้แล้วว่ากระเป๋าใส่มันน่ะ
เอาใส่กระเป๋าบ่
ยัง
ใส่กระเป๋าพายบ่
ใส่กระเป๋าเจียว
ไปตามมันหาแอะแต่กว่า
ระวังมันตกเด้อ
มันบ่ได้เบาๆเด้อเฮ้ยมักใหญ่
อืมระวังมันตกเด้อ
อ่าใส่ข้างหน้าอันหมังนี่ไง
หนึ่ง
<laughs>
เนี่ยให้มันผูกคอลงเอารถ
หากระเป๋านำมาใส่
มันบ่มีนะติ
ผูกใส่ก้นรถนะ
ฮะ
หากระตาหาแก๊สผูกใส่ก้นรถนะกระตาอย่างนั้น
มันบ่อยู่ มันบ่
มันแฮ่งโดด
มัน
อยู่
เด้
ใหญ่แล้วเฮ้ยมันสิบ่อยู่
จะเอาธงคือไก่ตีเท่านั้นมาใส่นะ
แนวใด
มันเป็นแบบเขาใส่ไก่ตีนะมันสิอยู่นะแบบว่าต้องมันมีอันทรายหัดมานำ
มันบ่เฮ้ยมันเป็น มันมีธงกันน่ะมาได้
มันอันตรายเลยค่ะมันโดดวิดรถเจ้ารถเหยียบแอะเรียบร้อยเด้อเจ้าอย่าหาทำ
ใส่ เออ ใส่กระเป๋าเจียแล้วเราก็เอาแต่หัวมันป้อนออก
ปลอ
เจ้าใส่ธงอ่องนั่นเด้
มาเออ
แล้วก็เอาเสือกตัวเอาไอ้บัวเอาหายนั่นใครนั่นแหละก็
อืม
ป้อนแต่หัวมันออกมาซื่อๆนะแล้วก็หีดซีบ
ใครแหละคะมันฮู้นะเฮ้ย
ย้านมันบ่อยู่นั่นติ
มาเพิ่นเพราะว่าไปไว้
ฮู้แต่แต่
เลี้ยงม้าน่ะได้ลิง
หมานั่นโอ
เลี้ยงหมาแล้วเลี้ยงลิง
๊ ยผิดคาดกับการอยากเลี้ยงในใจอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงให้เป็นหมาขี้คร้านเออตั้งแต่คิดตั้งแต่แรกที่เอามาเลี้ยงนั่น
อยากเลี้ยงไปเลี้ยงให้เป็นม้าขี้ข้าน
เอา
ก็หากบหาเขียดแล้ววะเนาะ
ให้มัน ให้มันกินแล้วก็ให้มันนอนเอาในใจอยากเลี้ยงนั่น
บ้า ก็มาพิการเท่านั้นเลย
ตัดขาไปถิ่มกันแล้วบอก
หลายคนก็หลายเป็นเนาะนี่เด้อจ้านี่เขตคนเฮาโอ้ยเสียดายนี่ผู้ขึ้นไปนั่งเตียงผู้โอ้ยอย่าเฮ็ดคือบ่มีบ่อยู่บ่เซาหลาย
อ้าวก็บ่มีบอลอยู่แล้ววะเอ้ยไม่ได้นั่งกันนะสวัสดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ซุ่มแต้วแมวเป้ากันอยู่นี่แหละ
ไปใส่ ไปใส่อีน้อยไปห้ามตุมานั่ง
นะอู้
อืม
หัว
ตูบอยู่ไสตูบอยู่
ตูบก็อยู่พู้
อันนั้นหูมดตระกูลได้นั่นหามดตระกูลนี่
พุ่นน่ะบ่ อันนี้ก็คือยำจานบะหมี่
เออ
คือว่าเราจำใหม่อีกแล้วเดี๋ยวนี้
เรายังไม่
ยำ
แม่นบ่
ขายดีขนาดบ่
มาอีกแล้ว
อืม
อันนั้นซุมเฮาหายังอยู่
บุญ
ขอบคุณ
เด้ขึ้นไปเอาเลยในขั้นใดนั่นแล้วเฮา
เฮาว่า
เออเจ้าขึ้นไป
เฮาว่าแต่ละเฮือนไผก็เห็นเขาก็ม่วนได้เนาะเนาะบุญรอบนี้
ในกระสอบ
นี่ในทางเราขึ้นนี่แหละมันเป็นธงหาโลนั่นในบ่อนเจ้าโปโลขึ้นก็แม่นรถซะบุญ
อื้อเขากินกันอหลีได้ พวกมา
บ่มันก็คือเฮ้ยมันกับนอบุญแต่เก้านะชื่อเพิ่นน่ะเอานะยามแรกก็สงกรานต์เฮ้ย
เสียงแบบตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่
ไผ
แต่ว่าเธอมีก่อนเนาะ
อืมแต่ว่าปีนี้เพิ่นเอาก้อนนะเดี๋ยวเอาก้อนธรรมดาพูอีกนะ แต่เก้าเดี๋ยวพูนสงกรานต์แล้วเลยเด้
ตัวยังนางไปปั่งเด้อ
บ่ เฮาข้องใจเรื่องผีแม่หม้ายที่มาให้คนเบิ่งนี่นะมันมาแบบแบบคนนี่บ่
มาบอกเลข
เราบ่ได้ฝันบ่
หาแห้งว่ามีเด็กน้อย
แต่ว่ามีเด็กน้อย
จักข้อยบ่รู้
เด็กน้อยก็มี
นำนั่น
เด็กน้อยนะขามขามมาแต่อัน
มื้อนี้ถึกเลขที่ใหม่ๆบ่
ทางพุ่น ทางป่า
ทำให้แต่
ยังทันออกเนาะ
ข้อยน่ะเราบ่ได้ซื้อฮอดเลขซ้ำ
ใส่ชุดขาวคือกัน
มันนี่นะซื้อแต่เก้า
บ่เด็กน้อย
ลงท้ายเก้าสองตัวกับเก้า
สองร้อย
อืม
มือนี้
ซื้อบ่ทันแล้วเด้เนาะส่ำนี้นะ
เขาเห็นดูเขาลงอ่ะ
เลขลืมผัวจะสิซื้อเลขอีหยัง
สิซื้อเลขหยังเลข
เลขรถน่ะบ่
อืม
เลขรถเฮ้ย
ออกแล้วบ่เฮ้ย
จะซื้ออยู่เลขผีแม่หม้ายมาบอก
หกสองแปดสามส่ำนี้เขาปิดแล้วบ่
เรื่องหยังจะจริงเจ๊ๆ
สองโมงมันปิด
ซื้อนำไผค่ะ
เลขผีแม่หม้ายนั้น
เราสอนนั่นเด้
นำบาสอน
เลขหยังนะเฮ้ยผีแม่หม้ายที่เราเว้านั่น
แชตไปดูจุเจ้าบ่ได้ซื้อเลขนำเลาแต่โดนแล้ว
แล้วจะเรื่องอย่างไร
เอาเลขห้าห้าห้าหก
เลขตวนบอกนะ
ซื้อเลขรถข่อยก่อน
เลขตวนบอกมันน่ะมันออกใช่ปะ
อืมเพื่อมันออกอีกเด้อ
เอาเลขเล่านะบอ
บ่บ่
อืมมาแล้วว่าสิซื้อ
เลขอีหยังพี่น้องเลขป้ายรถคอยนะหกสองแปดสาม
หกสองแปดสาม
เลข
ศูนย์ศูนย์เจ้ามันออกเนาะ
แปดเลขอีหยัง
เฮาว่าเลขผีแม่หม้ายหั้นมันมันดังโพดเฮาว่า คนคือสิซื้อหลาย
มันบ่ออกดอก
อืม
อืม มาบอกก็สงสัยเขาก็อยากมาเล่นบุญนั่นแหละเนาะ มันเป็นบุญบ้านแล้วเขาเออเขามาขอเขาออกมาแบบสิว่าจั่งใดมาขอส่วนบงส่วนบุญจั่งซี้
ขอทวนบุญ
อืมเขาอยากให้มีคนเฮ็ดบุญให้เขาแหน่
อืม เขาจะได้ไปผุดไปเกิด
บางทีเขาอยากหลุดพ้นเนาะอยู่มาจั่งแม่นศจั่งแม่นศตวรรษใดแหละ
มาเห็นก็เห็นแต่ผู้เก่านี่เนาะ
ผู้เก่าเห็นน่ะ
มาปีใดก็เห็น
โอ้ผีน่ะบ่คนผู้เก่า
อืม
ช่องข้อยมันเป็นหยังวะมันปิดเม้นต์บ่
แสดงว่า
มีเด็กน้อย
เห็นเด็กน้อยบ่จ๊ะ
บ่นะ
มันอยากให้ไม่ใช่อันนั้นทำบุญนะ
สง คันสิเว้าก็
ไม่ใช่ขายมากๆก็มีแต่ไม่ใช่น้อยนั่นแหละ
ดว
สมพอข้อยว่าอยู่ช่องข้อยมันคือบ่มีเม้นต์ให้
ดวงเขามัน มันนั่นกับ กับ กับเขาเดะ เขาก็เลยปรากฏตัวออกมาแบบว่าเห็น กัน อยากให้เขาเฮ็ดบุญให้ ให้มันหลุดพ้นเขาก็อยากไปผุดไปเกิดกับลูกแหละ
เออคันคอได้ปะนี่
น่ะกินลงไปกินลงไปนำน่ะ
เนาะ
คันคอแล้วปะนี่
ส่วนแม่นางตุ้ยก็บ่มา ส่วนแม่
สิมาอยู่ต่อของหมู่แหละสิมา
ส่วนน้าสาวข้อยก็
นางได้หมูมาเลี้ยงแล้ว
อืม
ของนางเอง
มื้ออื่นพู้นเพิ่นสิไปเอานำหมู่นะ
หมูหยังหมูละ
หมูดำ
นะ
แบบนี้ขึ้นทำผักนี่แล้ววะ
นางจะเอาหมูดำมาเลี้ยง
นั่งคิดเลี้ยงเองบ่เรื่องอะไร
อืม จ้า
สิเลี้ยงหรือว่าเอามาขุด
สิเลี้ยง
เลี้ยงเอาลูกมัน
อืมเลี้ยงอันนี้จ้ะวะจะว่าไปซื้อหมูแม่มานเขาแล้วปะจ๊ะ
เลี้ยงมาขายให้ไอ้แขก
โอ้ นางสิกลับมาเลี้ยงหมูอีกอะ
อืม
นางสิกลับมาเฮ็ดธุรกิจ
อืมได้เนาะอันเลี้ยงหมูลาดอ้าว
เพราะว่าเลี้ยงหมูลามันได้ขายดี
จะได้ขายดี
นี่ล่ะจ้าพี่น้องมื้อนี้บุญบ้านเอาเว้าอีหลีเด้อเราบ่ได้เตรียมพร้อมหยังปานใดงานหน้าก่อน
แม่นบ่
บ่ได้เตรียมพร้อมหนึ่งบ่อนนั่งเราก็
อุ้ยกูสัตว์นาง
ปี
อืมผูกสัตว์นั่ง
แม่ได้วิ่งนะ
ก็
แล้วก็แล้ว
ปีนั้นน่ะม่วนม่วนเนาะอยู่บ้านน่ะ
บ่พร้อม เนาะ
เออแต่ว่า
ม้วนบ่
ปีอยู่บ้านอันเด้ปีมันมีหมอลำเรื่องเราน่ะจะบ่ได้เห็นตะเว็นนำหมู่
เราหั้นบ่ได้
เฮาน่ะไปลิ้นนอนหนึ่งเครื่องเวอร์เนาะเวลา
แบบว่าหมู่มาหุ่มพึกแล้วก็บ่ได้ลงฮอดรำวงรำหยัง
เฮาไป
รำเรื่องก็บ่ลง
แต่เราอะบ่ได้ม่วนนำหมู่รอบนั้นน่ะ
บ่เฮาไปนั่งน้ำสวรรค์หน่อยหนึ่งนะเฮาก็ลง
เจ้าเป็นหยัง
บ่ได้ม่วน
อาหาร
สิว่าจั่งใดวะ
อืม
ปีนั้นน่ะม่วนเด้เนาะที่เจ้าไปพากรถไว้น่ะ
ม่วน อืม
ม่วนเด้เนาะ
แต่ว่าซุมเจ้าน่ะพากันเต้นว่าซั้นเนาะ
หมู่เต็มเรือนให้จักแม่นไผเป็นไผแบบเต็มเบิดเดินเรือนน่ะปู๊ย
เราน่ะ
เสียงตู้จะบ่ได้ยินหยังเลย
เราน่ะไปกินแจ๊บๆๆแล้วพากันกลับ
ปีปีนั้นนะเพิ่นยังม่วนอยู่
จำบ่ได้ว่าพากันกลับจักโมงมื้อนั้นเบิ่งหมอลำเรื่อง
มันเป็นปีแรกที่เจ้ามาบ่นั่นน่ะ
อืม
ปีแรก ปีแรกที่เธอมา
เราก็บ่ได้รู้จักคุ้นกับหมู่เดะ เราก็เลยบ่กล้าไปกิน
อือ ที่ บ่ที่จริงอะโอ๊ยหมู่ในเรือนเราน่ะบ่เป็นหยังดอกแต่ปีนี้พวกเขาก็ยังกินคือเก่าได้แต่เราบ่ได้ไปนำเขาเพราะเราเซาไปเล่นน่ะเดะอือ
สิเข้านำสิสิเชิญนะฮะ วงดนตรีนำอยู่
มื้อใด
เจ้าน่ะมื้อแลง
โอ๊ย ค่ำมานี่ออกแต่เรือนก็บ่ได้
ยัง
ยัง
อืม
อันนี้แจ้งมาให้อันเบ้าอาจเอาเมื่อนี่
อ่า
เมื่อเขาแจ้งมาให้
ค่ำมานี่นะ ออกแต่เรือนก็บ่ได้นี่
อืมแขกหลายเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ คือคันคอแล้วบัดนี้
ส่วนแม่เสี่ยวข้อยก็แล่นนำลูกนำเต้าโอ้ยเมื่อแล้ว
จนบ่จนปะหมู่ปะคู่เนาะ
อืม
บุญบ้านเพิ่นน่ะบ่มาหาฮอดหมู่ไปหางัวเฉยเฮ้
และ ไป ไปหาเถียงเจ๊แหล่น่ะก็ยัง
อืมบนนี้
แล่นนำงัวอีกแหละ
เติบ
เพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นคาบเลขอืม
เออยังไงลูกเพิ่นบอกเลข
แล้วสอบเงินกับ
อ้ายเลาตอบแล้ว
เธอน่ะซื้อตัว
ซ่อม
ฮะ
ใด
เลาตอบแล้ว
อืมอืมสมัย
บ่อาจ
ข้อยว่าคือสิบ่ได้แล้วเลขอะ
บ่เห็น ไปหาหอกห้องนั่น
คร้านก็บ่ต้องไป
งัวอันใด
เออ
จักว่าเลขสิออกแบ่บ่จัก
เลข
กวางบ่เนี่ย
นางบอกว่า
กว่างเลขกว่าง
เลขแบ่เลขกวง
นางบอกว่าฉันก็ย่างเลาะผูกพวกผูกหอบผูกบ่เห็นจักไปทางใด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหวยสิออกแล้วแต่ข้อยบ่ได้ซื้อหยังข้อยคิดอยากซื้อแต่งวดแต่ข้อย
นี่หกสอง
ถ้ามันออกก็คือสิ
ยังเขาบ่ทันได้ปิดได้แต่บ่แม่นห้องซ้อนได้ห้องจง อันที่ซื้อ
อืม ซื้อซื้อ
เอาเท่าใด
เอาหูละสิบบาท
เลข
ห้าห้าห้าหก
ห้าห้า
เออเอาของมันนอน
ห้าหก
อืม
บนล่างเนาะสิบบาท
โอเค
เลขสามตัว
จากหน้าที่ละ
ไปพี่น้องเฮาก็สิได้
หะบ่ห้า
เคย
บอสสอง
ห้าห้าหก
ไปแว่ สะลอยอีกก่อนนั่งถ่าอยู่
เดี๋ยวยังมีอีก
อืมอะไร
เอาหยัง
ห้าห้ากับห้า
เลขรถเจ็ด
อำมาลาแบบว่าแห่งมานำสองเทื่อสามเทื่อละ
มาล่าว่าบ่
อืม
ไปบ่ไปนำกันบ่
ตูด
ทอด
ตูดเทือนร้อยเฮาเข้าก่อนค่ะซะ
แปดสองแปดสาม
อืม
อื่นก็ขอบคุณน้องวันนะคะ
ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะน้อง
จ้า
คำคุณคำคุณร่ำรวยร่ำรวยละ
วัน
สาธุ
กันจ้า
ถ้าถ้าเอาใหม่เด้องานนี้บ่ได้พร้อม
งานหน้าสิบ่สิบ่แม่นงานขึ้นเรือนแล้วบ่เฮ้ย
บ่นั่ง เครื่องเสียงก็ยังบ่ได้พร้อม
บุญบั้งไฟ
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 บันโศก
สองตู่
สอง
ตังตู
แล้วว่าร้อย
มื้อสองคืน
สวัสดี
หกสอง.